เห็นรอยแผ่นดินเคลื่อนแยกแบบนี้นะครับ แม่ มื้อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ แผ่นดินไหวที่พม่า แต่ว่าประเทศไทยได้รับผลกระทบอันจังๆ เลยครับ โอ้โห กรุงเทพฯ นะครับ โกลาหลกันเลยทีเดียว ภาคเหนือแน่ ภาคนั้นนะเนาะ โอ้ <sighs> นี่สภาพดินครับ ก็เป็นธรรมดาครับ เดือนมีนา เดือนต่อไปเมษานี่ยิ่งกว่านี้อีกครับนี่ โอ้โหเนาะ แห้งเหือดระเหยระหายไปหมดแล้วครับนี่ เป็นสภาพนี้ แต่ว่าก็ฝนยังบ่ทันมานะครับ ปีนี้เนาะ ฝนรู้สึกจะมาช้านิดหนึ่ง ฝนอาจจะมาก่อนใบไม้จะผลิดอกออกใบ จะต้องมีฝนซะก่อน ก่อนที่เข้าฤดูร้อน หรือว่าแล้งจัดๆ ช่วงมีนาเมษานะครับ แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันมาครับฝน